นี่ฮะจะมีอุโมงค์ดาวเดี๋ยวเรามาเดินผ่านอุโมงค์ดาวกัน นี่ครับ สวยมากนะครับแสงสีเสียงอลังการเราเดินผ่านอุโมงค์ดาวกัน จุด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  โอ้โหครับทุกคนครับเดินผ่านอุโมงค์ดาวฮะ สวยไหมฮะ สวยไหมครับ อลังการนะ โอ้โหมือสองข้างถือกล้องนะฮะ วันนี้พามาเลาะงานอนุสรณ์สถานดอนเจดีย์กันครับ เราจะผ่านอุโมงค์ดาวไปก่อน ปึ๊ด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  โอ้โห ผ่านมาแล้วนะฮะ
งานร้อยต้อยกะลาตาเดียวนะครับ
ฮะ
ถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่เราภาคภูมิใจ
นี่ฮะ อนุสรณ์
ในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์
อำเภอดอนเจดีย์ สวยงามตะการตาโว้
ประจำปีพุทธศักราช 2567 กราบเรียนท่านคณะกรรมการตัดสินการประกวด และขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก
มารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งลำ อำเภอเมืองเมืองมานานน้องมองรำกันสุขสันต์น้องพี่นางมามาของพี่หนุ่มดอกคนดีควงสาวมารำที่ประจันบ้านแม่กวนจิตก็เข้ามาชิดมาโค้งรำตามดอนเจดีย์มีแต่
โอ้คนเยอะมากครับทุกคนครับ
รับรองครับรอบนี้1 ที เราไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง
อลังการมากครับ โอ้โหเดินควักไขว่เลย
แจกฟรี เราไม่เดินนะครับ แจกฟรีครับแจกฟรีทั่ว รับต่อไปบัตรสีอะไรครับ สีเหลืองสร้อยคอทองคำเส้นแรกครับ ที่สองจำหน่ายเลย100 บาท จับแจกฟรี6ครั้ง เอาเลยพี่น้อง รับของสมนาคุณเดี๋ยวสีเหลืองลุ้นสร้อยคอทองคำกับของบนโต๊ะนะครับสีเหลืองรับไปก่อนสีน้ำเงินรับไปก่อนได้แก่หมายเลข 59
โอ้คนเยอะมากนะครับมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
59น้ำเงิน ชูเลย ถ้าไม่ถูกขอคืนด้วย เดี๋ยวลุ้นสร้อยคอทองคำบัตรสีเหลืองครับอยู่อีกไม่ถึง10 ใบแล้ว พี่น้องครับเข้ามาใกล้ๆบางท่านไม่ซื้อรอบนี้ไม่เป็นไร มาลุ้นสร้อยคอทองคำ
อ๋อเป็น
มาดูว่าเราแจกจริงให้จริงหรือเปล่านะครับ
สมเด็จ
ของบนโต๊ะให้ท่านหมดเลย
พระนเรศวรมหาราชนะครับ
เพียง 100 บาทเมื่อมีโอกาสเที่ยวงานอนุสรณ์เจดีย์
อันนี้เป็น รูปปั้นนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
มาร่วมลานบุญลานกุศล
ก็มีชาวบ้านนักท่องเที่ยว
ในร้านเฮฮาพาโชคหวังในใจเป็นอย่างยิ่งครับค่ำคืนนี้คืนที่ 12 แล้ว
ที่มาเที่ยวชมงานได้มาสักการะกราบไหว้
อยากให้ท่าน
เยอะมากเลย
ประเดิมเส้นแรกกับสร้อยคอทองคำ เหลืออีกไม่กี่ใบแล้วครับหวังในใจพ่อแม่พี่น้องสักหนึ่งเส้นในรอบนี้นะครับ100 บาทครับ1 2 3 4 5 6 7ขอบคุณนะครับ
นี่ฮะอันนี้ก็คือด้านในของอนุสรณ์สถาน
ทองคำ เอาเลย
นะครับ ก็จะมีไฟ
ขอบคุณนะครับ
ซุ้มไฟ
ที่ร่วมด้วยช่วยกัน
สวยงามนะครับ
เส้นแรก
เต็มเลยนะฮะ ก็ ให้
ขอกราบเรียนเชิญ
สาวๆคู่บ่าวสาวหรือนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกนะ
คุณนายท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าเป็นรองประธานแม่บ้านนา
ว่าครั้งหนึ่งมาที่นี่นะครับ
ให้เกียรติมอบสร้อยคอทองคำนะครับ
เนี่ยเป็นความทรงจำดีๆในปี 67เนาะ
ตอนนี้คุณนายไม่อยู่กราบเรียนเชิญนะครับ
ทุกวันที่ 18 มกรานะครับ
ได้รับเกียรติ
ก็จะมีงานเฉลิมฉลองนะทุกปีเลย
ใครมีเลข 5อยู่ข้างท้ายได้ลุ้น
นะก็จะมีงานจัดแสดงของช้างด้วยนะครับ ปีนี้แอปนาก็ตามรอยพ่อพลายก้านกล้วยนะครับ
ข้างหน้าเป็นเลขคู่ครับ
พลายก้านกล้วยพลาย
ผู้โชคดี
เพชรพันล้านเนาะ มาที่นี่
ได้แก่หมายเลข85รับสร้อยคอทองคำ
แล้วก็
ขึ้นมาบนเวทีเลยนี่เลยมารับสร้อยคอทองคำอย่าเพิ่งคืนนะครับกับแจกฟรี
มาดู ราชาบุรีด้วยนะฮะ
อีก6ครั้งนะครับ ครั้งที่1 หมายเลข
เอาพรุ่งนี้นะครับ คุณ
70ครับ
เจษฎาฟาร์มจะเข้ามา
ครั้งที่1 70ครับรับไปก่อน
ค่อยถามข่าวกันสักคลิปสองคลิปนะ
ครั้งที่2หมายเลข
ฮะ ว่าเป็นอย่างไร
63ครั้งที่2
แต่ระหว่างนี้
63
นะครับ เราก็เก็บบรรยากาศงานไปก่อนแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว
เป็นนะครับสร้อยคอทองคำเป็นของท่านแน่นอน
นะครับ จะตีรถกลับไปก็ หลายร้อยกิโลอยู่
นี่นะครับเป็น
ไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะ
ตรงนะครับ เส้นต่อไปครั้งต่อไปหนึ่งไปมองพระ
ฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องอยู่สักคืนสองคืนนะฮะ
ทาง12ครับ1 2 1 2เอาเลยเอาไปครับ
โอ้ไฟสวยครับพี่น้อง
ครั้งที่3 หมายเลข30 30ถูกต้องครับ
ไฟสวยมาก เดิ นชมไฟ
ครั้งต่อไปหมายเลข
นี่ฮะสวยงามสวยงาม
63
นะเมื่อกี้ก็พาไปดูลำวงมาแล้ววันนี้ก็มาดูไฟแสงสี
63 อยู่ไหนครับ 63อยู่ไหนครับ
นะ ของ
ถูกต้องครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ
มาเลยรับไปเลยอยู่ที่การเดินทางนะครับ
ที่ได้กอบกู้
ครั้งต่อไปพัดลมจะไม่แจกนะครับ
บ้านกู้เมืองเนาะ ถือว่าเป็นคุณงามความดีของท่านนะครับ
ได้แก่หมายเลข12ครับ12รับพัดลมไป เราเลยรอบนี้ไม่ใช้
ทุ่ง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเมืองสุพรรณ
เอามาม่ามาก่อนเอา อย่างน้อยอิ่มท้องแน่นอนครับได้มาม่านี่เลย อยากให้ท่านได้กันเยอะๆหวังเป็นแรงใจ 100 บาทของบน
น้องหลังพระนะครับ
วันนี้พร้อมแล้ว
โต๊ะ รางวัลที่หนึ่ง
ที่ชาวบ้านโพสี
เป็นรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวร
เครื่องซักผ้าโตชิ
ตำบล
มหาราชนะ
บ้า
ปากปลาม้าอำเภอปากปลาม้า
เอาเลยเมื่อมีโอกาสเที่ยวงานอนุสรณ์
พี่น้องนะครับ
ขอนำเสนอการแสดง
ดี หวังในใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เพื่อสืบสานคุณค่าวัฒน
100 บาทของบนโต๊ะ
ของชาวสุพรรณ
จะจับ
นี้
บัตรสีส้มกับสีน้ำเงิน สีส้มสีน้ำเงินรับไปก่อนถ้าไม่ถูกขอคืนบัตรด้วยนะครับ
นี่ฮะก็มากราบมาไหว้มาบนบานศาลกล่าว
ได้แก่หมายเลข 12 ครับ 12
ขอโชคขอลาภเนาะขอการงาน
ชูเลย มาม่า4ห่ออิ่มท้องแน่นอนนะครับต้มยำกุ้งรสยอดนิยม ขอบคุณนะครับขอบัตรคืนด้วยยกเว้นสีเหลือง เป๊ปซี่มาม่าน้ำยาล้างจานปรับผ้านุ่มโอ้โห100 บาทไม่แพงครั้งละ10 บาทเองพี่น้องจ๋า เรามีโอกาส หวังเป็นแรงใจเป็นอย่างยิ่งเหลือไม่ถึง10 บาทแล้ว9 คันนะครับขอบคุณนะครับ
นี่ฮะชาวบ้าน ก็จะมาปิดทองด้วยนะครับหลังจาก
ลุ้นกันเลย
นำชุดดอกไม้มาไหว้แล้วนะครับ
ของชำร่วย
ด้านหน้าก็จะมีบทสวดเนาะ มีบทสวดนะครับ
น้องเต้ไล่ไปริมๆเดี๋ยวเราจะมอบเครื่องซักผ้าเอาเลย
ไว้เป็นแผ่นใหญ่เลย
ใครโชคดีขึ้นมาบนเวทีนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
เพื่อขอพรขอโชคขอลาภ
งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ ท่านได้รับตะกร้าจากร้านชมรมแม่บ้านมหาดไทยของเราหวังเป็นแรงใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไปเร็วเลยนะครับผู้โชคดีได้แก่หมายเลข10ครับหมายเลข10อยู่ไหนขึ้นมาเลย ได้เชิญ
ค่ะ
ของพี่นงนุชเนาะ
ด้านล่าง เอาลงไว้ด้านข้างน้องเต้เลย
มาเที่ยวงานประจำทุกปีเหรอฮะ
ขับรถมา
หนูไม่ค่อยได้ยิน
เป็นชาวบ้านที่นี่ใช่ไหม
รับด้านล่างได้เลยนะครับเอาเลยท่านโชคดี
อ๋อค่ะ
เป็นชาวบ้านที่นี่มาเที่ยวงานประจำทุกปีเลย
รถจอดอยู่ที่ไหนบอกว่า บอกประตูว่าเรามารับของจากร้าน
เดี๋ยวหนูรีบไปแฟนหนูรอ
โอ้แล้วมาขอพรอะไรครับ
เฮฮาพาโชคแม่บ้าน
ค่ะ
วันนี้มา
มหาดไทยเดี๋ยวเราให้เข้านะครับ
ขออะไรบ้างครับมาไหว้สมเด็จพระ
ครั้งต่อไปหมายเลข
ไม่ก็ขอเรื่อง
นเรศวร
95ครับ
สุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
95อยู่ไหนถูกต้องครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับผม
เขียนชื่อไว้เขียนเบอร์โทรไว้ที่นั่นน้องเต้เอาเมจิกเขียนไว้
เอาพี่เขามาขอสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ
ครั้งต่อไปหมายเลข 89ถูกต้องครับ ถูกต้องครับรับมาม่าไปเลยขอบคุณนะครับขอบัตรคืนด้วย
เอาก็เป็นสีสันเป็นบรรยากาศของงาน
รุ่นสีเขียวกันต่อครับรุ่นสุดท้าย
วันนี้
หวังน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องครับสร้อยคอทองคำ
ของกินด้านนี้เนาะ โอ้โหบรรยากาศ เนี่ยฮะซื้อไก่มีทุกแทบทุกมุมน่ะ ผมซื้อไก่แบบนี้ไปกิน ปรากฏว่าเป็นไก่ดิบ ไม่รู้มันเขาลืมปิ้งหรือเปล่า นะซื้อ2 ชิ้น80 บาท ซื้อชิ้นละ35 2 ชิ้น70ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเออใช่ ลุงนี้ซื้ออย่างนี้ดีกว่าเนาะ อย่างนี้น่าจะสุกอยู่แล้วอย่างนี้ โอ้โหอลังการครับทุกคนครับของอยู่ของกินนี่โอ้สุดยอดเลย ดูสินี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้ามีประมาณ4ประตู5ประตู คือรอบบริเวณเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะที่เป็นที่ว่าการอำเภอเนี่ยก็จะเป็น เนี่ย เนื้อที่ก็กว้างพอสมควรนะครับ คือ มี 4-5 ประตู6ประตูนะครับแล้วก็ของจะขายอย่างนี้เลย ขายเต็มอย่างนี้เลยแล้วคนก็เยอะขนาดนี้เลย มาดู น้องเขาร้องเพลง นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นนักเรียนนะครับ มาร้องเพลงหาทุนการศึกษาเนาะ สุดยอดเลย โอเค